Brembo Corsa ตัวใหม่เบอร์ 19 จริงๆ สามารถใช้นิ้วก้อยกำได้เลยนะครับติดกับเราไม่มีปัญหาแน่นอนรับประกันนะฮะ
ครับผม ครับ
<laughs>
คือเบรกปุ๊บดูดลงพื้นเลย
ดูดลงพื้นเลยดูดอะไรครับ ดูดรถลงพื้น
ดูดรถดูดรถ
<laughs> ก็คือเบรกปุ๊บหยุดรถอยู่
อ่าใช่ครับ
เรานึกว่าดูดลงพื้นไปเลย
ไม่ใช่ครับปั๊มบนปั๊มล่างจะเป็นของ Brembo ทั้งหมด
แบมโบ้ทั้งหมดเลยอ๋อโอ
ครับ ใช่
สวัสดีครับกลับมาพบกับซิปเปอร์นะฮะวันนี้เราจะไปแอบดูโซน B กันว่าโซน B วันนี้เขาทำอะไรกันอยู่ แอบได้ยินมาว่า มีจัดหนักอยู่คันหนึ่งนะครับ เหมือนกับกำลังจะเสร็จเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่า รูปร่างหน้าตาของคันนั้นเป็นยังไงนะฮะตามมาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบังโชสวัสดีครับ คันนี้เขามาทำอะไรบ้างเอ่ย
วันนี้เหรอครับก็มาอัปเกรดระบบเบรกครับผม
อัปเกรดระบบเบรก
ใช
อัป่เกรดระบบเบรกยังไงบ้างฮะไหนลองอธิบายให้ฟังหน่อย
ครับก็จะมีปั๊มบนแล้วก็มีปั๊มล่างครับแล้วก็มีจานครับผมซึ่งปั๊มบนปั๊มล่างจะเป็นของ
ครับ มีจาน
Brembo ทั้งหมด
แล้วทั้งหมดเลยอ๋อโอเคคันนี้นี่เขาตั้งงบมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ ใช่ ประมาณ40,000
40,000 ก็คือตั้งงบมา
ใช่
40,000 บาทก็คือได้ทั้งหมดนี้เลย
ใช่
ขอเริ่มต้นจุดแรกเลยปั๊มอะไรครับปั๊ม
อันนี้จะเป็น Brembo Corsa เบอร์19
เบอร์ 19 นะครับ
ครับผม ใช่
เป็น Brembo Corsa ตัวใหม่เบอร์ 19 ปั๊มบนเบอร์
ใช่แล้ว
19 นี่ใส่กับปั๊มเดิมล่างได้ไหมฮะ
ใส่ได้ครับแต่ว่าอาจจะแข็งไปนิดนึง
แข็งไปนิดนึงอ๋อ
ครับผมใช่ ก็แนะนำเป็น4 pot ขึ้นไปแล้วกัน
4 pot เราก็เลยจัด อะไรมาให้ฮะ
เป็นปั๊มล่างใช่ครับเป็นปั๊มล่าง4 pot เป็น Brembo หูชิดนะครับผมใช่
ใส่กับปั๊มบน 19 คือได้ feeling แบบนิ่มเลย
นิ่มเลยครับก็คือเบรกปุ๊บดูดลงพื้นเลย
ดูดลงพื้นเลยดูดอะไรครับดูดรถลงพื้น
ดูดรถดูดรถ
<laughs> ก็คือเบรกปุ๊บหยุดรถอยู่
อ่าใช่ครับ
เรานึกว่าดูดลงพื้นไปเลย
ไม่ใช่ครับ
ใส่คู่กับตัวจานนะครับ 7 Speed นะฮะ330
ใช่
มิลตัวนี้ขายดีที่สุดเลยนะครับในบรรดาจานในตลาดตอนนี้เพราะว่า
ครับ
แข็งแรงใช้ทนซื้อครั้งเดียวจบและขนาดใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะฮะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
หมุดย้ำนี่แข็งแรงพิเศษใบจานนี่จับ balance ทุกใบ
ใช่
ลมขอบดำอย่างดีนะครับวัสดุนี่7075แข็งโป๊กเลย
ครับผม
มาคู่กับขาจับปั๊มนะครับที่ทำมาเพื่อเฉพาะจาน330 มิล
ครับ
ใส่กับ หูชิดนะฮะ
หัวชิดครับผม
อันนี้เลยเนี่ยเด่นๆเลยนะครับสายน้ำมันสายดิสเบรกนะครับเราใช้ของอะไรเอ่ย
เป็นสวิตช์แบนครับผมก็จะเป็นสายของสวิตช์ครับผมใช่
เป็นสายของสวิตนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็นก็จะเสริมข้องอนะครับ45นะฮะปรับขึ้นมาแล้วก็อ้อมโช้คหน้านะครับเป็นดีไซน์แบบเฉพาะของเรานะครับที่เราพวกเรา Zipper Biker เนี่ยคิดมาว่าในรูปแบบเนี้ย มันจะสร้างความทั้งความ racing ความสวยแล้วก็ความคุ้มค่าในการเปลี่ยนสายน้ำมัน1ครั้งเพราะจะได้ทั้งความสวยได้ทั้งกำลังเบรกที่ดีขึ้นนะครับและทั้งความเท่โดดเด่นมั่งแต่ไกลๆเลย ที่สำคัญเวลาโช้คยุบเนี่ยหลายๆคนกังวลว่าเอ้ยพี่เปลี่ยน เปลี่ยนสายน้ำมันแล้วอ้อมโช้คหน้าอย่างเงี้ยโช้คยุบมันจะเกิดปัญหาส่งเกี่ยวอะไรไหมครับ
ถ้าติดตั้งไม่ดีก็อาจจะมีเกี่ยวครับผมใช่
ถ้าติดตั้งไม่ดีก็คือช่างคนนี้บอกว่า กับเราติดกับเราไม่มีปัญหาแน่นอนรับประกันนะฮะ
ครับผม ครับ
<laughs> ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น มือคลัตช์
ครับ
อะไรครับตัวนี้
จะเป็น TWM Racing ครับผมใช่
อ๋อ
ก็จะเป็นมือคลัตช์แท้
มือคลัตช์ TWM นะครับมือคลัตช์ของแท้จากอิตาลีเลยนะครับตรงนี้นี่ราคาก็อยู่ราวๆ 4,900 นะครับ
ครับผม
4,900 ครับซื้อครั้งเดียวจบเหมือนกันคุ้มผมเองเป็นคนขับรถเหมือนกันนะครับเวลาขับในเมืองเนี่ย ถ้าใช้คลัตช์เดิมหรือคลัตช์ที่มันแข็งเนี่ยแค่ขับจากตรงนี้ไปแบบ ลาดพร้าวใกล้ๆไปซอยใกล้ๆก็รู้สึกปวดมือแล้วเพราะว่าเวลาเราขับในเมืองเนี่ยเราใช้คลัตช์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราใช้คลัตช์ที่มันช่วยทุ่นแรงเราในการกำคลัตช์จริงๆสามารถใช้นิ้วก้อยกำได้เลยนะครับ
ครับผม
ใช้โซ่สเตอร์
ตัวโซ่จะเป็นของ DID จะเป็นแท้นะครับ แล้วก็ตัวสเตอร์หลังสเตอร์หน้าเนี่ยก็จะเป็นของจอมไทยหรือว่าพระอาทิตย์ครับผมใช่
พระอาทิตย์ แต่งน็อตสเตอร์แต่งด้วย
ใช่มีน็อต
นะฮะ
ไทเทครับผมเป็นน็อตเลสครับ
ครับ โซ่ DID นี่เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีแนวแบบโครเมียมน้องชนเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแนวเอกลักษณ์คือเดินมาแต่ไกลรู้เลยว่าใส่โซ่ DID แน่นอน
ใช่แล้ว
ก็จะมีเป็นปลอกแฮนด์
มีปลอกแฮนด์ครับผมมีกระจกปลายแฮนด์ด้วย
ปลอกแฮนด์ กระจกปลายแฮนด์ Racing Power นะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของแต่ง
ใช่ ใช่
จุกจิกเช่นแบบกระปุก Brembo นะครับที่ของเดิมเขาให้มาเขาอาจจะให้มาเป็นสีขาวเปลี่ยนเป็นตัวกระปุกของ Brembo แท้แหละแต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นสี smoke นะครับ มีสายน้ำมันใสนะครับของทางอาริกาเล่แท้นะครับลวดเลดน็อตแต่งต่างๆนานาที่ช่วยเพิ่มความสวยงามนะครับ ให้ตัวปั๊ม ก็วันนี้ ขอจบรีวิวกับคันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวลูกค้าต้องรีบกลับบ้านแล้วเข้ามาตั้งแต่คันแรกเลยกับคันสุดท้าย <laughs> กับคันสุดท้ายเลย โอเค
ครับ
ขอตัวส่งรถ ให้กับลูกค้าก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผม